พ่อใหญ่ลักเข้าไป
You've left the keys in it.
Yeah, okay. No. Leave it. บ่ต้องเลย
I'm from Liverpool.
<laughs>
How can you say don't do anything? Got the keys.
Not do anything. Leave it.
I'm from Liverpool. I've got him.
Come out now.
Can I just turn it on?
No. บ่ต้องเลย Come on, get out.
Got a camera. Where's the steering wheel?
<laughs> Out. ออกมา
I only want to turn the air conditioning on, even though I don't like it.
Come on.
All right,
อันนี้
just a minute. Come to you now.
ไปแล้วจ้า รถมันมุ่งบุกแล้วนั่งรถเด้อ กี่เสียด ตาได้นี่ละสิพาอันนี้แล้วก็สิพาอันตาไปกินข้าวเช้าก่อนยังสิออกมาอีก
กินน้ำกันก็ได้ตัวตา ไก่น่ะ ไก่ไม่ได้
ตาเพิ่นบ่กินไก่เพิ่นปวดขา
โอ้ จ้ะ
อันว่าสิไปพุ่นจ้ะมุมนั่นนี่ไล่งานมาแต่มุมนั่นว่าซั่นว่าเดี๋ยวแป๊วสิถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยแล้วแป๊วก็สิพาตาไปกินอันข้าว บ้านกินข้าวอยู่จ้ะบ้านกินข้าวง่ายอยู่9 โมงกว่าแล้วหิวข้าวคักแล้วตา แป๊วมาอยู่นี่มาถ่ายวิดีโอไปเบิ่ง สูบน้ำออก สูบน้ำออกทางนี้แล้วก็สิไล่งานมาทางพุ่น แต่ว่าแป๊วสิบ่ไปนำเด้อจ้ะเด้อแป๊วสิซูมให้เบิ่งเนาะตอนเขาเจ้าเริ่มงานเนาะจ้ะเนาะ กำลังไปจ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าสงสัยเอารถไปจอดแล้วก็จังมากินข้าวก่อนซะได้บุ <laughs> คิดว่าเนาะเนาะ โอ้สิลงหัน
Filling the hole in.
I don't know, honey.
Filling the hole in the road, yeah, there's a big hole in the road, isn't it?
เออ
Oh, I hope we charge the guy that owns the road.
In case the rain come, the water gonna go in here. <laughs> I want to take out again.
Big hole.
You do?
ว่าทางขาด ทางขาดปองบักใหญ่หนึ่ง มันเป็นหม่องเดียวได้สองสามปองพุ่นเดะ
Yeah, look at all that soil he's using.
Oh, you gonna check out later?
I'm joking with you. Another one. There.
อะไรกูมัน
หืม
หนูสิบ่มีดีกว่า
<laughs>
Can you just ask him to stand in front of the camera? I want to ask him something.
หืม อัน พ่อใหญ่อยากถามอีหยังว่าซั่นว่า
ครับ
ย่างมาหาเพิ่นจักคราวแหน่
ครับ
<laughs> หาแต่แนวถาม
Ask him,
เดี๋ยว
Ian, what time and how much an hour from a driving lesson?
<laughs> เพิ่นว่า อัน เพิ่นสิให้สอนขับแม็คโครจัก1ชั่วโมงสิได้สิเท่าใดว่าซั่นว่าเวลาเท่าใดว่าซั่นว่า <laughs> คักขนาดเนาะ
สิเป็นบ่ล่ะชั่วโมงเดียวนึงอ่ะ
It's 1 hour not enough for you, he said.
Ah, I'll pick it up easy, mate.
<laughs> เออ เว้ย
บ่หาให้ดอกกัน เดี๋ยวสิบ่จ้างเฮ็ดอีกเออ
เดี๋ยวสิบ่ได้งาน <laughs> He said I
บ่หาให้
not teach you because in case you can drive, that mean he got no job. <laughs>
Fair point.
เดี๋ยวสิบ่ได้งานว่าติ
These are by me own.
<laughs>
You wanna go over the what?
Huh? No.
ต้นเมาที่
I don't think it's
มาไว้ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ้าน
gonna stop to eat, yeah?
อันปลาขางนั่นเนี่ย
We gonna go, yeah?
เออมันบ่เฮ็ดตัว
ปลาขางขวาน่ะ
You can do video later when we come back. They stop eat.
ปลาขาง
ก็สิเซากินข้าวก่อนตัวบัดนี้แม่นบ่
ไปแล้วเดี๋ยวไปตะพุ่นแล้ว
โอ้โอ้กินโอ้โอเค จัดการเลยซั่นน่ะเดี๋ยวถ่ายอีกจักหน่อยแล้วสิพาตาเขาเมียคือกันนั่นล่ะไปกินข้าว
ถ้าเจ้าคุยไปเขาไป
Well, dinner time.
Yeah, but he not stop. He gonna carry on. So we do a bit video there, and then before we go.
Yeah.
ไม่ใช่สอนแค่หน้าบ่ถูก
You go now. You go.
ไหน
I think we stay here. We see more where we gonna stand because where he doing now is a
Zoom in. Zoom in.
I already zoom in.
สอง
<laughs> Start of the end.
ขึ้นต้มไก่ใส่ ว่างยาลูก เราลูกความเองลูกโรงเรียน
It wasn't much wider than this,
บักจักมันเป็นน้อยๆเนาะ
was it?
อีนุ่มลูกเขาผัวกันบ่
Say again.
วันนี้มัน
It's not much wider than this.
ว่า ลูกนอนหลับ
In fact, I'd say that's
มัน นอน
Uh-huh.
about it.
Yeah.
ไอ้เราให้ลูกกินโอ้ยนั่นเบียร์ให้ลูกกิน ว้ายมันแหงมานอนวันนี้เสียงเพลงมันนี่เต้นอยู่ดึงดึงอยู่
อันนี้มันใส่ซ่านะ
Has you not mentioned about the soil coming out the rice field?
Yeah.
Hey, there's the first piece is going in.
<laughs>
Wait to see the back of this.
อือฮึ
ไปสิเนี่ยพ่อมันจะไปสิ
มันก็มีคูน้อยๆเนาะ
งานเขาอยู่ป่าเอา
ให้ถามแหน่
น้ำข้นหนุ่มรถมือ
อัน หลังคูหม้องอันนั้นอันหนองปลาดุกอันแหมเฮาเฮ็ดคูใหญ่แต่กี้มันคูใหญ่กว่านั้นเดะเนาะ
คือนี่
หือ
ไม่ได้ส่ง
บ่บัดนี้น้ำมันนั่นเซาะเนาะมันก็เลยไปนำบัดนี้เนาะ
เสียไปได้ค่ะ
มันเหลือนิดนึงแล้วบัดนี้เฮาเสริมบัดนี้มันบ่ยังเด้อันหม้องเฮาเสริมนั่นน่ะเพราะว่าน้ำมันแรง พ่อใหญ่เพิ่นเว้าว่าฉันจำได้เฮาเสริมว่าซั่นว่าแต่ว่ามันเหลือแค่พอทางย่างออดๆนี่ว่าซั่นว่า
เราไม่เสียไปซื้อกันอยู่เนี่ย
เออนั่นแล้ว
ตอนนั้นมันถ่วมอยู่คนเดียว
นั่นแล้ว บัดนี้ดินมันไปใส่เบิดซั่นเด้เออ
ผ่านงานหน้างานหนึ่ง
Yeah, he say same you the back of the cat
ซื้อไปซื้อกันอยู่เนี่ย
pond.
Someone's robbed it.
No, the rain go in and then whatever because someone rope it can't
Yeah.
and then the rain and then
Yeah, it was about
pass away. อืม
8 meters wide. I remember it being 8 meters wide.
อ่าฮะ อืม
เดี๋ยวขอหน้า
จ้าเอาเลยจ้าเอาเลยค่ะจัดการเลย เดี๋ยวก็สิพาตาเมียไปกินข้าวคือกันล่ะ ตาก็หิวแล้วล่ะ
กินไก่กินอึ่ง คือไม่กินเลยแต่ ก็ไข่ของไม่รู้กิน แต่เที่ยงวายอยู่ สงสัยว่าหัวโอ้ยบ่กินเนี่ยมันไม่กินอยู่
Okay.
เอ้า แต่ว่าไข่มันบ่เป็นหยังเด้พ่อ ไข่มันมีวิตามินเด้ไข่
ไก่
<laughs>
มานั่งไป ตามไปฟังไปนะ
บกไว้บกไว้อยู่นี่ เดี๋ยวเห็นหรอ
ลงไป หาเส้นหนึ่งมันท่านพ่อชั่วโมงอยู่
เออเนี่ยนะ go down very fast the water.
Yeah, it's amazing, them doctor.
ยิงบ่ซื้อได้ไปแล้วไหม
อือฮึ ฮะ อันใดก่อน
ยิงบ่ซื้อหลุมแล้ว
ไหนตัวน้ำมันกินไปแต่น้ำมันก็ดับเอง
<laughs>
ถึงหน้าสูงท่านตกมันเลยเต็มถังเลย
Because there was that,
มันกระดับเอง
นี่มัน บ่ล่ะ
this field and that field were level, yeah?
อือฮึ
You remember?
หักเลยมั้ง
Yeah, I asked him, he said yeah.
เยี่ยมมั้งเนี่ย
อ่าฮะเถียงกับพ่อใหญ่อยู่ว่าเอาคู่มันบันอันนี้แต่ฉันจำได้ว่าซั่นว่าเพิ่นก็อันนี้ถ้าไปกลับไปเบิ่งวิดีโอเด้อ <laughs>
เติม
น้ำมันก็แห้งคักอยู่เนาะเพราะว่าทางนั้นมันสูงคักเนาะ
เพราะว่าตะกี้เขาเสริมเขาว่าเขาอยากมันซื้อกันไป
แม่น
ว่าเขาอยากให้มันซื้อกันไปเลย
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยเถียงว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเฮาเสริมว่าซั่นว่า
There we go, getting into position.
จะดีดอกผู้ขุดก็แม่นผู้นี้ผู้สมแม่นผู้บ่ได้เปิดตำรายากกันดอกเว้ย
เออยังว่า
ได้ไหม
ตะกี้มันอยู่ที่ไหนอันนี้อยู่ไหนสิบ่ได้เปิดตำราขึ้นมานะ
อืม
อันนี้มัน ตอนนี้ว่าดินได้ ว่ามันคือเม็ด
เออ <laughs>
That's where he's stopping, he's cleaned his tracks.
อือฮึ
You're not really stopping.
ศึกษาในนี่แล้วก็ออกไปเสสายทิ้งนี่ สายทิ้งได้เงี้ยเลย
เออ <laughs> อะแต่ว่าก็เริ่มอยู่สานี่ล่ะ <laughs>
มันนอนอยู่นี่มัน3 อาทิตย์
Here we go, first one.
ปานนั่นล่ะ3 อาทิตย์
In it goes.
มัน3 อาทิตย์
จ้ะ
Hip hip.
เอ้ started started เย
Up and
้โอเคค่ะ อันนี้คือภาพวิดีโอแปล zoom in เนาะค่ะเนาะเขาซูมเข้านะคะ ถ้าในเที่ยก็จำ zoom in zoom in <laughs> บอกกับยายเมื่อคืนนี่ว่าภาษาอังกฤษจักว่าเอิ้นหยังเฉยบ่ได้เอาลืมข้าว
เขาเห็นเดียวใส่สงกรานต์บ่พอ แม่นบ่ เห็นเดียวใส่สงกรานต์บ่
แม่นแม่น
เห็นเดียวใส่สงกรานต์
ใส่สงกรานต์
ที่มือเห็นมือที่แล้วมือที่นั่นฝน ลงเก็บควาตั้งแต่ฝนเลย
เออ I zoom in, yeah, you have to walk back for still can't see you. Go back, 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 back. ตกน้ำซะเนาะโอเค
Normally everyone digs ponds in Thailand.
อ่าฮะ
This is the first video I've seen, because I've had a look, of someone filling one in.
ใส่สงกรานต์
<laughs> ไอ้พ่อใหญ่ว่า ไอ้ปกติแล้วสิเห็นแต่อันขุดสารบ่จ้าบัดนี้วิดีโอนี่คือถมสระเด้อค่ะเด้อ
Hip hip. Hip hip.
Hooray
Hip hip. Hip hip.
hooray hooray โอเคค่ะ
Okay, bye. Let's go and have our breakfast.
บาย
Bye.